ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธานประจำอุโบสถมหาอุดอายุ 200 ปี ณ วัดหนองกระทุ่ม ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม 2553 ประกอบพิธีเททองหล่อองค์พระประธานเวลา 15:59 นาทีสำหรับผู้เข้าร่วมงานหรือร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธานในครั้งนี้ ท่านจะได้รับบัตรรับวัตถุมงคลจากทางวัดหนองกระทุ่มทุกท่าน หากท่านผู้มีจิตศรัทธาจะร่วมสร้างพระประธานโดยการบริจาคทรัพย์ผ่านทางธนาคาร สามารถบริจาคผ่านธนาคารกรุงไทย สาขาปากท่อ เลขที่บัญชี 721-1-12370-2 ชื่อบัญชีวัดหนองกระทุ่ม ท่านผู้เจริญด้วยศรัทธา มีความประสงค์ที่จะสร้างมหากุศล สร้างบุญใหญ่กับทางวัด ติดต่อแจ้งความประสงค์ได้ที่วัด หรือเจ้าอาวาส หมายเลขโทรศัพท์ 032 281 338 และ 089 260 9721